กินข้าวกินอะไร
ไหนต้นมะขาม
ต้นหมดนี้
ลืม
มาแล้วมามา
เยี่ยง
มาโขกปั่นของดูเอามาหมดมา มาแล้วแกแล้วมาสวยๆ แกแล้วมา มามา ปล่อยปล่อยครับ ถอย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 
กูหยอดแล้ว
ได้ได้ มาแล้วแกมาถอยถอยถอย อ่ะ
ไม่ยังเอาปีก
อยู่กับทีมเหรอ นี่ปะปะ
ทำไมเน็ตสั่นนะ
โอ้ยบอลโดน
นี่ครับขาเดิม ไป ดิ
เดียว
มาแล้วมามามา
สวย
อืม มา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 
เยี่ยง สวย
นี่
หยอดไปหาคนแบบนี้โอ้ย โอ้ ย ตรงนี้พอ
เก่ง พี่ครับ
มีกระสาบด้วยจ้ะ มันเป็นอากาศะ
ตรงแล้ว
ได้ได้ได้มา มามามา สามเมตร แล้ว
ไปไปไป
เก่ง หลัง
สวย
โอ้ย ได้มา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 
แต่อยู่ก่อนเพื่อน
มาแล้ว เอา มา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อุ้ย
ไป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 
อ่ะปุ๊บ
ดี
เฮ้ย ถอยถอยถอย มามามาปุ๊บเข้ามามา
โอ้ยโทษโทษ
ถอยนะ
ใช่
มามา
วางนี้ เอาไหมไหม
มา
ไป มาแล้วมาแล้วระวังยอน
มาแล้ว เก่ง ดี สาม เล่นหน่อยสิ ไปปุ๊บ
ดี
ขออนุญาตเลยจ้า
แกแล้วถอยหลัง มามามา
สวย
ดีเด้อโทรศัพท์ของผู้ใดอยู่เด้อ ตั้งร้านขาย
เอาแล้วเอาแล้ว
หลัง ยก
ปล่อยปล่อย
อ่ะแกเลย มาแล้ว
สวยสวย
มานะ นี่ ออก ดี โอ้ย ลง มามามา
ว้าย นับขอนับขอ
ดี ดี มายก มาเลยมามาคน มาเลยมามา
สวยสวยสวย ลดแล้วลดแล้ว
ไหล ลง ลง